สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับนะ เย่กลับมาทำคลิปวิดีโอนะครับผมแนวแรนดอมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะหลังจากที่ห่างหายการทำมาสักพักหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าไปทำ12ลัคนาราศีเนาะแล้วก็หยุดพักเบรกไปวันหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องการจะเคลียร์ energy ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาทำแล้วนะครับนะ ก็จัดไปครับอย่าให้เสียเวลานะ ยังไม่รู้นะครับว่าจะทำหัวข้ออะไรดีนะวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ อ่านไพ่ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับนะดูเพื่อความบันเทิงก็พอเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เพื่อนๆเนี่ยน้อมรับแต่พลังงานดีๆเอาไว้ก็พอนะครับนะ วันนี้ผมใช้ทั้งหมด 2-3 สำรับพอนะครับนะก็คือสำรับดุดันแล้วก็มีอาจจะมีน้องคาวาอี้เพิ่มเติมก็ได้นะ คือตอนนี้ในหัวนี่คือแบบคิดอะไรไม่ออกเลยว่าจะทำนายในหัวข้อหรือในลักษณะอะไรยังไงนะครับปล่อยสมองแบงค์ๆโล่งๆแล้วก็มาลุ้นหน้างานดีกว่า นะท้าทายดีนะครับอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับใบที่1 7ถ้วยครับ มีสิ่งดีๆหรือมีหลายๆสิ่งกำลังเข้ามาให้คุณได้เลือกพิจารณาสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมาได้หลากหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็น โอกาสใหม่ๆ energy ใหม่ๆสังคมใหม่ๆนะครับหรือแม้แต่ความรักครั้งใหม่ก็ได้มันเป็นไปได้หมดในทุกรูปแบบ นะกำลังมีอะไรบางอย่างเข้ามา อ่ะแล้วยังไงต่อ2เหรียญครับความรักครั้งใหม่ อาจจะไม่ใช่ความรักครั้งใหม่อย่างเดียวนะอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาด้วย2เหรียญน่ะ มันเป็นไปได้ว่ามันจะมีทั้งหมด2เรื่องนะครับที่จะกำลังจะเข้ามาทักทายชีวิตของคุณในตอนนี้1เรื่องคือเรื่องความรักอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรครับไหนขอดูหน่อย อีกเรื่องหนึ่งคืออะไร อีกเรื่องหนึ่งคืออะไร โอ้ ไม่ธรรมดา โชคลาภครับ กำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามากำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาซึ่ง2สิ่งนี้ที่กำลังจะเข้ามา1คือเรื่องความรัก2เหรียญ2คือ Queen of Pentacles คือเรื่องโชคลาภ โชคลาภและความรัก น่าจะเป็นสิ่งที่ หลายๆคนปรารถนามากที่สุดนะไม่เรื่องความรักก็เรื่องโชคลาภนี่แหละนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะหรืออาจจะทั้ง2อย่างเลยก็ได้ แต่ใครก็ตามที่ได้พบคลิปวิดีโอนี้นะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าตัวคุณกำลัง จะพบเจอและกำลังจะได้รับโชคดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ6ดาบแต่ทีนี้มันมี6ดาบหมายความว่ายังไงอะ โอ้ไฟมันสว่างมากเลยเนี่ย แต่ว่า มันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาก่อน อ๋อไม่ใช่มีอะไรบางอย่างเข้ามาก่อน แต่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบตาแสบตาแต่ว่าณความหมายที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือ มันมีบางสิ่งที่กำลังกั้นคุณอยู่ครับ กั้นคุณไม่ให้คุณน่ะ ได้ มีโอกาส พบเจอหรือได้รับมัน ซึ่งผมมองว่ามันน่าจะขอโทษขอขยับไฟมานิดนึงนะเพื่อนนะ มันแสบตานิดนึงอ่ะ แสบตาไหมเพื่อนๆขออนุญาตถามก่อนอ่ะโอเค มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ กั้นขวางคุณเอาไว้ไม่ให้คุณนะได้พบเจอกับสิ่งสิ่งนี้ Six of Swords กับ Devil เหรอ ขยายหน่อยได้ไหมอยากรู้จังมันคือเรื่องอะไร อ๋อ เหมือนคุณในตอนนี้ตอนที่คุณมาเจอคลิปนี้คุณกำลังเผชิญหน้าหรือกำลัง ใช้ความอดทนในการทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งอันนี้หน้าไพ่มันไม่ได้บอกแต่ผมรับรู้ได้ใน intuition นะก็คือ คุณนะกำลังอยู่ในสภาวะที่ไม่โอเคเท่าไหร่ จำใจอยู่ใช้คำนี้แล้วกันว่าคุณจำใจที่จะอยู่กับมันนะไม่ได้เต็มใจที่จะ เป็นอย่างนี้หรอกแต่ว่าด้วยความจำเป็นบางอย่าง มันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะ ออกแบบชีวิตได้ อย่างหวังหรือใช้ชีวิตได้อย่างที่ควรจะเป็นเช่น บางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องภาระหนี้สินนะครับนะ หรืออีกเหตุผลหนึ่งซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นเหตุผลสำคัญ นั่นก็คือการที่คุณยัง ทนหรือยังจม กับบางสิ่งที่เป็นความ toxic เช่น ความผิดพลาดในอดีต ความรู้สึกผิดจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อวันวาน นะครับหรือ อาจจะเป็นในส่วนของ ความคิดลบก็ได้ครับที่มันขวางกั้นคุณอยู่ คุณนะพยายามที่จะสลัดมันออกนะแต่ว่ามันยิ่งสลัดมันก็เหมือนยิ่งตอกย้ำอะไรแบบนี้ครับมันเป็นในเวนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับแล้วยังไงต่อครับ โอ้โห10 ดาบเลยเหรอ แสดงว่าคุณไม่ได้โอเคเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ตอนที่มาดูคลิปนี้เนี่ย มันเป็น random timeless นะครับดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ1เหรียญ Queen of Wands Ace of Wands และ โอ้โห10ถ้วยประกบเลยอะตรงนี้10ดาบตรงนี้10ถ้วย นะครับเป็นไพ่ตรงข้ามกันอย่างสุดขั้วเลยมันหมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างนี้ครับเพื่อนๆ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ขวางกั้นคุณจากพลังงานแห่งความสุขจริงๆด้วยนะ ซึ่งสิ่งนี้มันคือ ความคิดแหละผมว่าความคิดปัญหาส่วนตัวหลายๆอย่างรวมถึงความรู้สึกผิดพลาดในอดีตนะครับมันหลายๆอย่างรวมกันผมใช้คำว่ารวมว่าเป็นความ toxic กันแล้วกันความ toxic ที่เกิดขึ้นมันคอยทิ่มแทงและคอยบั่นทอนตัวคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้ตัวคุณน่ะได้ก้าวไปสู่หนทางหรือโอกาสที่ มันรอคอยคุณอยู่ ไอ้สิ่งที่ว่าก็คือ2เหรียญนั่นแหละนะครับ2เหรียญกับราชินีถือเหรียญคือในเรื่องของโชคลาภและความรักซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่า สิ่งนี้มันขวางกั้นได้จริงๆเหรอคำตอบคือเอาจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันจากที่ได้ศึกษามา เป็นไปได้ครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกฎแรงดึงดูด อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปเก่าๆเมื่อหลายคลิปที่ผ่านมานะครับว่าความคิดเรามันก็เหมือนกับเข็มทิศนะครับเหมือนกับ direction ที่มันจะเป็นตัวเลือกเป็นตัวชี้ทางว่าเราควรจะต้องเดินไปในทิศทางใดในขณะเดียวกันความคิดส่งผลต่อด้านพลังงาน ถ้าใครมีความคิดลบคิดไม่ดีคิดแบบ อะไรที่มัน toxic อะครับมันก็จะเป็นพลังงานสีดำขมุกขมัว ซึ่งมันมีแรงดึงดูดนะแต่มันจะดึงดูดสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันควรจะเป็นเข้ามา คุณน่ะเป็นคนที่โชคดีคุณน่ะเป็นคนดีและมีพลังงานที่ยอดเยี่ยม สามารถดึงดูดทั้งความรักและก็โชคลาภเข้ามาได้ แต่ด้วยแนวคิดที่มันคอยกัดกินคอยบั่นทอนคุณอยู่นี่แหละ มันเลยไม่สามารถที่จะ ดึงดูดให้พลังงาน ที่ มันกำลังรอคุณอยู่เนี่ยเปิดประตูเห็นไหมหนึ่งเหรียญเนี่ยเปิดประตู ต้อนรับคุณอยู่ มันมาถึง โดนขวางเอาไว้ทำให้มาไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย บางคนที่ผ่านมาอาจจะเจอความรักนะครับมีประสบการณ์ความรักพบรักที่ดีแต่มันดีไม่สุด สุดท้ายล่มกลางทางเช่นเข้ากันไม่ได้สีไม่เสมอกันหรือบางคนก็ร้ายแรงถึงขนาดโดนทรยศนะนอกใจนอกกายอะไรก็ว่าไปเรื่องโชคลาภก็เหมือนกันบางคนมีโอกาสจะได้รางวัลหรือบางคนเนี่ยทำงานได้ผลตอบแทนดีมากแต่มันจะมี2เหตุเกิดที่มันเกิดขึ้นคือ1รายได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่ควรจะเป็นหรือมีรายได้เข้ามาต้องมีเหตุที่ต้องเสียไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งมันเกิดขึ้นจากพลังงาน ที่คุณเป็น และพลังงานนี้มันก่อเกิดมาจากความคิด นะครับความคิด ถามว่า ถ้าสลัดสิ่งเหล่านี้ออกไปอ่ะมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมคำตอบคือ Ace of Wands กับ10ถ้วยคือมันเปลี่ยนไปได้อย่างแน่นอนแต่คำถามคือ กว่าคุณจะสามารถ สลัดความคิดลบหรือความ toxic ออกไปได้ มันต้องใช้เวลาแค่ไหน ให้ไพ่ลองไขคดีดูไหมมาเดี๋ยวขออนุญาตสวมบทบาทไม่ได้เป็นโคซันมานานมากแล้วนะมา ขออนุญาตสืบคดี ขอสืบเลยแล้วกัน ว่าจะมีวิธี how to ที่จะให้คุณสลัดความคิดตรงนี้ออกไปได้อย่างไร เพื่อให้คุณต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึง บอกไว้ก่อนเลยนะว่าใครที่เจอคลิปนี้ความรักและโชคลาภมันมารอคุณอยู่แล้วจริงๆนะแต่ด้วยความคิดหรือพลังงานในตัวคุณอ่ะมันขวาง กั้นคุณเอาไว้ทำให้ไม่สามารถที่จะ ได้รับมันได้ง่ายๆอ่ะนะดังนั้นแล้วขอ how to ที่จะช่วยเหลือให้คุณนั้นสามารถ ปลดปล่อยกำแพง ที่มันขวางกั้นจากความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นซึ่งสิ่งนั้นมันคือความ toxic นั่นเองมีอะไรที่จะทลายความ toxic ของตัวคุณที่เกิดขึ้นได้บ้าง ตอนนี้เราได้รู้ how to แล้วว่าเป็นยังไง ไม่ใช่รู้ how to ขออภัยเราได้รู้พลังงานโดยคร่าวๆแล้วเราก็ต้องหาสาเหตุและวิธีแก้ไขโคซันขออนุญาตไขคดีนะครับ2เหรียญครับ เมื่อกี้2เหรียญเหมือนกันนี่ก็2เหรียญ2เหรียญทำไม Temperance The Fool 5เหรียญและ2ถ้วยไพ่เลข2 Temperance ก็เป็นตาช่าง2 2ข้างเหมือนกัน จะค่อยๆบอกไปทีละข้อนะ2เหรียญครับ ดึงสติกลับมาอยู่กับตัวเองก่อน ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญการทดสอบใดอยู่ณปัจจุบันนี้หรือผ่านพ้นช่วงการทดสอบมาหมาดๆนะครับ สุภาษิตโบราณเคยมีคนกล่าวเอาไว้นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระท่านไหนกล่าวบอกว่าความทุกข์จะทำให้เรามีสตินะ มากความสุขถ้าเทียบกันแล้วคุณลองคิดตามว่าจริงไหม ความทุกข์มันทำให้เรามีสตินะ เมื่อเรากลับมาสู่จุดที่มีสติ กลับ มาอยู่กับตัวเอง ต่อไปที่คนต้องทำคือ temperance ครับคือ ปรับตัว ปรับตัวและค่อยๆยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ว่าเพื่อนจะประสบพบเจอปัญหาอะไรมานะครับจงบอกไว้เสมอครับว่า The Fool ครับ ต้องอยู่กับสิ่งที่มีให้ได้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจคือ The Fool นะ The Fool คืออิสระลมหายใจตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอ่ะมันสามารถพลิกร้ายให้กลายเป็นดีได้เสมอ5เหรียญ คุณลืมปณิธานไปหรือยังเอ่ยว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณต้องการอะไร อยากจะทำอะไร ลืมไปแล้วหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่ลืม ลองนึกถึงมันอีกครั้งดูสิ และ2ถ้วยครับ กลับมาสร้างมัน ด้วยสองมือของคุณต่อไป ไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม นะครับ การกระทำทั้ง5รูปแบบนี้ถ้าผมพูดสรุปให้เหลือเป็นคำคำเดียวมันคือการกลับมารักตัวเองนั่นเอง กลับมาใส่ใจตัวเองอีกครั้งกลับมามีความสุขด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง กลับมาคิดบวก อะไรที่มันทุกข์ Temperance กับ The Fool ปล่อยวาง แม้มันจะยาก แต่มันก็ย่อมดีกว่าการยึดเอาไว้เฉยๆแล้วไม่ทำอะไร นะครับ สิ่งใดที่เป็นปณิธานตั้งเดิมที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้และยังไม่ได้ทำค่อยๆทำมันให้สำเร็จ ใส่ใจกับตัวเองอย่างเต็มที่อีกครั้งผมเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งแล้วกัน อะไรที่มัน toxic อะไรที่มัน ขวางกั้นคุณอะ ถ้าสมมติว่าคุณรับรู้ไปคุณได้ยินได้ฟังได้เห็นได้กลิ่น แล้วมันไม่โอเคมัน toxic มันเป็นมลพิษกับคุณ ตัดออกและ บล็อกมันไปเลย นะครับคุณมีสิทธิ์ทำอย่างนั้นได้ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ขออนุญาตจากใคร เพิ่มเติมอีกหน่อยได้ไหม เพิ่มเติมอีกหน่อยนะ1ถ้วยครับ ฟังเสียงใจตัวเองสิ6ถ้วยครับ ผูกพันกับตัวเองให้มากๆ1ดาบคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ และลงท้ายด้วย Empress กลับมาเป็นตัวเองลองจินตนาการดูสิ ตัวเองในเวอร์ชันที่มีความสุขเป็นอย่างไร ชะล้าง อดีตอันแสนเศร้า ชะล้างความทรงจำที่มันบั่นทอนความคิดที่มันบั่นทอนพลิกครับจับดาบตั้งขึ้น Ace of Swords คิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ และกลับมาเป็น Empress อีกครั้ง กลับมาเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่มีความสุขคุณลองหลับตาตอนนี้ตอนนี้คุณลองหลับตาสิลองนึกถึงวันที่ตัวเองมีความสุขดูมันเป็นยังไงวันที่ตัวคุณสามารถยิ้มได้ วันที่ตัวคุณสามารถกินได้นอนหลับวันที่คุณสามารถ happy และยิ้มกว้างสามารถหัวเราะได้อย่างเริงร่า ทุกคนมีวันนั้นครับ และคุณมีสิทธิ์ที่จะมีแบบนั้น มันสวยงามมากเลยใช่ไหม มันสวยงามมาก เพราะฉะนั้นครับ เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ครับ เหนื่อยได้ทุกข์ได้ท้อได้ซันเป็นกำลังใจให้ แต่ไม่ว่าจะกำลังใจไหนๆมันก็สำคัญนะแต่ไม่สำคัญเท่ากำลังใจที่ตัวคุณให้แก่ตัวคุณเอง นะครับ ดังนั้น ยิ้มครับ ลุกขึ้นไปมองกระจก ผมลงคลิปเนี่ยประมาณ 11 โมงใช่ไหมลองแอบแวะเข้าห้องน้ำดูกระจกที่ทำงานของคุณหรือบางคนอยู่บ้านก็เข้าห้องน้ำนะครับไปดูกระจกที่บ้านและลองส่งยิ้มให้ตัวเองดูสิ มันมีความสุขไหมตัวคุณในเวอร์ชันที่ยิ้มได้มัน happy มากไหม นั่นแหละครับ เคลียร์ energy ตรงนี้ซะเพราะเดี๋ยวอีกไม่นาน พลังงานแห่งความรักและพลังงานแห่งโชคลาภมันก็จะเข้ามา อย่าปิดกั้นมันเลยครับ happy และมีความสุขสร้างพลังบวกแก่ตัวเองต่อไป ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอต่อไปนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามครับเป็นกำลังใจให้นะตัวเอง กิ้วกิ้วสวัสดีครับ